สวัสดีรอบเย็นครับ ตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นแล้ว ยังไม่หยุดงานนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาให้หมดดินในสระเลยนะครับ นี่ก็เอาให้เสร็จวันนี้เลยครับพูดง่ายเอาให้จบวันนี้เลย นี่ก็ เอฟ ซี มาจากละหานทราย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอาแล้วเมื่อเที่ยงไปไหนอะ
กลับไปช่วยเขาเก็บของงานศพ
อ๋อพี่ว่าอะไร
บ้านผมอยู่โคกปุ๊กครับ
ตรงไหน
น้องมีน้องฮันทราย
อ๋อ น้องหมีนู่นนะแถวบ้านน้องหมีนะ เคยไปอยู่ทางโน้นอ่ะ แถวน้องหมี อ่าเดี๋ยวผมไปคุยกับเจ้าของที่เขาก่อน เจ้าของที่ว่าอยากให้เสร็จวันนี้เลย โอ้ ดินด่วนทำไมแรงแท้เฮ้ย ไม่แต่โอ้ขับรถไถอ่ะ ฮะ อยากขับ ก็เดี๋ยวค่อยมาเก็บ เดี๋ยวไปวิ่งงานอยู่ตรงนี้เอง
เอาแม่ยกตู้เชื่อมมาฟังนะ
ฮะ
ยกตู้เชื่อมมาฟังนะ
เชื่อมอะไร
สละเดเชื่อมตู้บะมาเหรอ
สลักไหนวะ
อัสระเดพานละ
หืม
อัสระพานเองไงที่พี่เชื่อมไว้ที่มันมุดมันหมดใช่ไหมที่พี่เชื่อมติดไว้ข้างหลังไอ้ที่เชื่อมแบบหัก ทีนี้ผานมันเล่นตัวได้
เดี๋ยวดูดินก่อนครับเหลือเยอะแค่ไหน โอ้ใกล้จะเป็นรูปสระแล้ว พอดีเลยครับ เก็บงานให้จบวันนี้เลย พรุ่งนี้เราก็จะได้ไปลุยงานที่อื่นนะครับ ฟันหมดแล้ว ผมมาจากซื้อมุงกีวันนั้นก็ไม่ได้เอาฟันมาด้วยเลย ดินดวนขับเองเลยวันนี้ อันนี้ก็เป็นทางนะครับ โอ้ยมันจะเสร็จไหมวันนี้โอ้ขนาดปูสูงมากตอนนี้ยังน่วมเลย ติดกระโปงเลยครับ น่วมหมดแล้ว พ่อพ่อ นี่แหละคนทำพังไง นี่เห็นไหม
นั่งรถเฉยๆก็พัง นู่นรถผมจอดอยู่นู่นรถหกล้อผมมานั่งรถไถเฉยๆดันที่ไหนจำคนผิดหรือเปล่า
นั่งยังไงยังเห็นดันอยู่เมื่อกี้น่ะ เห็นไหม นี่เห็นไหม ขึ้นมาขับรถไถอันนี้หักเลยครับ
ครับ
จานโอ
ทำให้ทีนึง
นี่ สองข้างเลย
มันพังยังไงมันสลักมันรั้วพี่ก็ไม่ยอมซ่อมหรอก
โอ้ย
รุ่นใหม่มาเขาไม่มีหรอกรอยเชื่อมแบบนี้
เมื่อวานยังดีอยู่เลย นี่เห็นไหม จานโอทำพังซะแล้ว <coughs> ขึ้นคันไหนพังคันนั้นแหละ นี่ ดูหน้าไว้เลย <coughs> นี่ครับ ทำหน้าตาเฉยอีก
ผมทราบ ผมทราบผมทราบจากไหนครับจากไหนนี่จากไหนครับไม่ไม่ไม่
ผมไม่ทราบ
รอบที่สามแล้วเข้ารอบสามแล้ว
รอบสามแล้วเสร็จอยู่วันนี้เนาะ
โอ้ยยี่สิบ
พอพอ วันนั้นมารอบสองแล้วครับ เอฟ ซี อ่ะ
นู่นถือกล้องมาด้วยวะเนี่ยถือกล้องมาด้วย
ฮะ
นู่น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 แต่
โอ้
โอ้ เอฟ ซี ตัวน้อย ถ่ายคลิปแล้ว
มีตากล้องหน่อยครับเดี๋ยวดูก่อน
ไปขโมยโทรศัพท์แม่
เดี๋ยวพาไปดู
สงสัยไปขโมยโทรศัพท์แม่มาหรือเปล่า
เมื่อวานมาไม่มีโทรศัพท์มาวันนี้มีกล้องมาครับนู่นครับนู่น นู่น เอฟ ซี ดินด่วนครับไปแล้ว นานนานนานยกกล้องโทรศัพท์แล้ว วันนี้ก็ ก็เอาให้จบงานนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ออกก็จะขึ้นมาเกียร์เกียร์ตรงนั้นแต่งหน่อย ก็จะจบงาน ส่วนรถไถก็ต้องมาเก็บงานวันหลังครับเนี่ย เพราะว่าดินตรงนี้มันเปียกอยู่ขึ้นยังไม่ได้ครับจม จมรถไถครับรถไถจม โอ้ โชมักทู สงสัยต้องตั้งปั๊มลงหน่อยครับ
คนไรขาสั้นเด้อ
เดี๋ยวจะปาดทางให้รถดำขึ้นมาบนนี้ครับ โอ้ ใครจะเป็นผู้โชคดีขึ้นมาคันแรกเนาะ เดินหน้าไหมเดินหน้าไหม ฝั่งโน้นฝั่งโน้น นั่นแหละ ไปมา อ๋อ ตอนนี้ต้องใช้ต้อง ทำค่ำหน่อยนะครับมืดหน่อยนะ
เห็นรถไถเห็นรถไถแปลกๆไหมครับ ท่อหัก หักข้างใน
ฮะ
หักข้างใน
บอ
เสียงแปลกๆมันรั่ว
รั่ว
หักเป็นเชือก ราว
น่าจะเป็น ทอธงหรือเปล่าครับคันแรก จะขึ้นมาข้างบนนี่ ทอทงมาผิดสูตรแล้ว ถอยตูดมานี่ขึ้นไม่ไหวแน่แหละ ต้องเอาหัวมาครับ เร่เร่ เออให้เทตรงนั้นแหละก่อน เพราะว่าถอยขึ้นมาไม่ไหวแน่นอน ต้องให้เสียคิงครับ ให้เสียคิงขึ้นมา มาดูกันว่าเสียคิงจะขึ้นไหวไหมตรงนี้ มารอลุ้นกันเลยครับ อ๋อ มาดูกันเลยครับ จะไหวไหม ไอ้ธงทำไมยังไม่หยุดอ่ะ ดำซิ่งดินด่วนหยุดแล้ว มาดูครับเที่ยวแรก เสียคิงจะมูหรือจ่า เย็บ โอ้ แหม เดี๋ยวจะให้เทตรงนี้ นี่นี่นี่ อืม ไปนู่นเฉยเลย ว้าว้า ตรงนี้ดินมันขาดครับ โอ้ เสียงรถอีเต็น รถอีซิ่ง เดี๋ยวไปหาไม้มาให้อาจารย์ออดเสะฟันก่อน ดินมันติดปุ้งกีดีมากเลยครับ ครึ่งปุ้งกีแล้ว เพราะว่าการจะตักดินเหนียวแต่ละครั้งนี่เราต้องเตรียมไม้จิ้มฟันลงไปด้วยเลยนะ ไม่งั้นเสียเวลาครับตักกว่าจะเต็มเที่ยวหนึ่ง ดูทอทงกันเลย สบายสบายครับ เลย เอ๊ะ พอ ทงได้อีกเที่ยวแล้ว อีกเที่ยวเดียวป่ะ เป็นเท่าไหร่ทั้งหมดห้าห้าสิบใช่ไหม สามสิบเมื่อวานเท่าไหร่
ประมาณ ยี่สิบสองยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม สามสิบเที่ยวครับวันนี้ทอทง จานโอก็จอคิวรอเสียบแทนทอทงนะครับนู่น ลำซิ่งดินด่วนก็ครบแล้วไปอาบน้ำแล้ว นี่อาดลาแล้ว วันนี้ก็คนละสามสิบเที่ยวครับ จัดไป เสียบแล้วอาจารย์โอเสียบแล้ว เสียบแทนทอทงแล้ว เฮ้ย